ต่ออู้ตายนี่วันก่อนไปงานของพี่ป๊อป พี่ป๊อปวราวุธนั่นเองนะคะ ก็เปิดมีเปิดช็อป Dior Homme นะ เป็นสำหรับ Dior ผู้ชายนะอู้ยคนไปเป็นแบบมืดฟ้ามัวดิน รวมทั้งพระเอกคนนี้ด้วย นี่พี่ป๊อปวราวุธคนคิดว่าเป็นเจ้าของ Dior นะทุกคนจริงๆนะ เป็นแบบโอ้โห แต่พี่ป๊อปดูแล พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ให้ณเดชน์มาร่วมงานค่ะคุณคะอุ้ยมีการเดิน black carpet นะดิฉันไปร่วมงานวันนั้นด้วย โอ้โห นี่คุณรีดมา คือคนในแวดวงสังคมพี่นิดอรพันธ์หมอช้างมา โอ้โห คุณค่ะ คุณคิดถึงใครคนนั้นก็มา เอางี้ดีกว่า โอ้โห พี่ไก่นะ คือคุณคะมาหมดอะดิฉันเห็นแล้ว โอ้โหไหว้กันสนั่นหวั่นไหว เจอณเดชน์นะ แต่คนลุมล้อมเยอะมาก ไม่สามารถจะเข้าไปคุยได้ค่ะคุณคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ป๊อปด้วยงานจัดที่เอ็มควอเทียนะ แต่ช็อป Dior Homme อยู่ตรงเอ็มโพเรียมก็อยู่ตรงข้ามกัน เออเลิศค่ะอ่ะพูดถึงณเดชน์นี่ก็ต้องพูดกันถึงเรื่องหุ่นนางนิดนึง เพราะว่าหลายคนบอกว่าอ้าวมีช่วงนั้นณเดชน์ lean lean นะ มี lean lean นะ เออมีช่วงแบบเห็นกล้ามเห็นอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็มีแบบมีล่ำด้วย อ้าวมีหลายส่วนมีหลายส่วน คือบอกเลยว่าณเดชน์เนี่ยนอกจากเตรียมบวชแล้วเตรียมถ่ายละครเล่รักสลับร่างคู่กับยาย่าแล้ว ที่จะเปิดกล้องเดือนนี้นะคะ คุณเป็นตำรวจก็ต้องใส่ให้มันแบบ fit firm อย่างนี้ใช่ไหมมียูนิฟอร์มใส่อย่างนี้ ถ้าคุณทำน้ำหนักขึ้นมาอีกนิดนึง ถามเลยดีกว่าว่าตอนนี้คุณดูแลหุ่นยังไงคะคุณณเดชน์คะ
จากตอนแรก หกสิบเก้า เลย up ขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบสาม แล้วก็ maintain ให้มันอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ฟิตหุ่นให้ให้ให้ดูมี shape แต่ว่าไม่ตันอ่ะก็ต้องควบคุมด้วยนะแล้วก็รวมถึงฟิตเนสก็ก็บ้างบางครั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเล่นทีก็เล่นหนักเลย กินยังไงก็ได้ให้ให้ให้มีความสุขดีกว่า พอไปควบคุมมากๆมันมันไม่มีความสุข และที่สำคัญคนรอบข้างไม่มีความสุขกับการกินของเราด้วย เพราะฉะนั้นผมจะกินในแบบที่ผมอยากจะกิน แต่ว่าผมแค่ควบคุมปริมาณเฉยๆใช่พี่แม่ครับก็ แอบเห็นซิกแพคของพี่แม่มาแล้วนะฮะจากการเล่นเซิร์ฟบนบกนะครับผมก็ได้คุยกันวันนั้นก็คงจะได้มีโอกาสอยากจะไปลองเล่นด้วยครับผม
เออเราคอยอยู่เราคอยอยู่มันก่อนมาถามพี่เป็นไงเซิร์ฟหนูเปล่าอะไรเงี้ยมาเลยอุ้ยดิฉันว่าห้องแตกแน่นอนทุกคนอยากจะมาเซิร์ฟกับณเดชน์แต่ตอนนี้พูดถึงจริงนะว่าณเดชน์คือที่สุดแล้วอะในเรื่องหุ่นการดูแลตัวเอง เพราะฉะนั้นนะคุณเห็นไหมว่าดารากว่าที่เขาจะมีหุ่นมีหน้าตามีผิวพรรณที่ดี มันต้องดูแลจากภายในจริง ๆ คือจะบอกว่าอู้ตายพบแพทย์ไหมนู่นนี่นั่นไหมพบแพทย์ได้ระดับหนึ่งแต่แพทย์ไม่สามารถที่จะมาบิ้วร่างกล้ามเนื้อร่างกายอะไรอย่างนี้ได้คุณต้องทำเองดูณเดชน์สิยังทำ